If I were a rich man, all day long I'd biddy biddy.
Radiant's middle tower is hanging on by a brick.
Biddy biddy bum. If I were a wealthy man.
AM มาเลยวะ
AM carry มาแล้วหนึ่งตัวอะไรโกงๆมาวะขอตัวโกงๆดิ เซนงอ เซนงอเป็นไง
เอาอะไรมาโกงวะ Centaur มัน buff อะไรวะ
Storm Hoop decrease from ไอ้โดน nerf ไปเฟิร์ส ด้วยพลังของใบ
เละแน่นอน
ฮะ
เราต้องไปกับ
ฝากด้วยนะว่าน
ไอหัวโมฮอค มันเป็น AM ที่ดูอารมณ์ดีนะแบบ
นี่ก็โม
ไม่รู้ฝีมือดีตามอารมณ์หรือเปล่า
มันยังไงเอาโดน
มันยังไงอ่ะ มันยังไงอ่ะมันยังไงอ่ะบ้านช่องไม่กลับ เอายังไงอ่ะกินทั้งหมดเป็นของกู เอ๊ะ Centaur ปกติมีท่าเต้นเปล่าวะ
มี ไอ้ท่านี่มันอีกบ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 อ่ะ
ท่าอะไรนะ
ไอ้นี่มันอี
เอา
มันทำเสียง
ทำเสียงหน้าโยกพอดี
เอา
จะตีคีฟจะตีคีฟ
หิว
มันหิวแล้วเนาะมันหิว
เอา
เอ้ยกูฆ่า carry มัน carry เราก็อย่าตายดิวะ มิติใหม่วะนึกว่ามันจะโทษว่านนะเนี่ยไม่ว่าโทษไก่
ก็คือจริงๆแล้วนะ AM ตัวนี้ก็ไม่ได้แย่ดีว่ะ
ต้องซื้ออะไรก่อนวะกันเวทหรือบลิงวะเนี่ย อะไรเฮ้ย อะไรเฮ้ย อ้าวตีไม่โดนกู เฮ้ยโอ้ย ตายเลยเหรอวะอะไรวะ
มันทำให้พี่ดูแย่
Disappointed!
So I go.
ข้างล่างน่าไปว่ะ
อย่าแทงอย่าแทง เหี้ยน่ากลัวไม่ ไอ้มันเจอกู
อะไรอ่ะข้างล่างคือเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อะไรพี่
Halt! Steel and strength. Was that supposed to hurt?
แลกด้วยชีวิตไปดิครับ
An artful death.
เจเราคนตามเหรอวะ
กูไปดีกว่า
มันมีบิงแล้ววะไอ้ บิงมาเลย
ฆ่ามันฆ่ามันว่านฆ่ามัน
These things are built to take a lot of punishment.
ฆ่ามันว่านฆ่ามันขอร้อง
ก็นี่ไงก็ข้างใน
เอาว่านอยู่ไม่มีอันติ Wait for it wait
Whatever. But you people need to handle this, and I mean yesterday.
โอ้เล่นอย่างนี้
มัน
เล่นอย่างนี้ TI ดีครับไอ้ เอ๊ะไอ้ที่แบบปกติออกไอ้โล่นี่เหรอวะ
อันนี้อาจจะเป็น AM ที่ไม่ปกติ
เออ
ดูแล้วดูสิ่งที่มันจะออกต่อไปครับ
<laughs>
โซล่าเครส
<laughs> ฆ่ามันก่อนไอ้โคไม่ได้ เออ
เออ
กูจะตายหาอะไรอี เอาชิบหายแล้ว ไม่ไม่
อ่าฮะ เฮ้ย เฮ้ย
เอาแล้วกูรอดเฉย
มีเมตตา
สมองไหม
มีกูดแมนโอเค
แล้ว
Very good man
<laughs>
บ้าน่ะ
อย่าเก็บไว้
ต้องสองอันติเพื่อจัดการมันเลยเหรอวะ
ตีงูตีตายตีงูตีตาย
ครับ
มีตัวด้วย
อ๋อ
เสียงอะไรอะ
<chuckles> เออช่วยด้วยไม่ต้องท็อปทิ้งเราไปเลย
<laughs> นี่
<chuckles>
ไม่ต้องห่วงว่าน
เดี๋ยวมัน
ไม่ต้องห่วงเรา
<chuckles> เรารู้ <laughs>
<laughs> ไม่ต้องห่วงเราไม่ต้องห่วงเรา ใช่ โอ้ shit ไม่นะเฟิร์ส
ไม่นะ
โชคดี โชคดีวัยรุ่น
ฆ่ามัน AM เลือดมึงแค่มันกลับบ้านไป โอ้ยให้โลกกูด้วย ขอบคุณนะ
อ้าวรู้ยังมันออกโซล่ามาไหม
Dire's bottom tower, and it shows.
ว้า ฆ่ามันวันแก้แค้นให้เรา เออเออ
Count it. 1, 2, double kill.
เออ เออเออ I am very proud of you
ขอบคุณ
ว่าไม่ตายไฟนี้ เราดีใจมาก
ใช่ ในที่สุดการเล่นดัดมา10 ปีของเราก็ไม่สูญเปล่า10 ปีเลยเหรอวะอี
ฝึกนานเนาะ ถึงนะ
<laughs>
<laughs> ถึงนะ
อุ้ยตาย
สุดผ่าดิสุดผ่าดิ
ขอบคุณครับผม สุด <laughs> สุดป่า
แน่จริงผ่าดิ แน่จริงผ่าดิ
เอิมออกอะไรต่ออะ
ว้าเดียวไอ้
ว้า
กลัว
Kill.
Double kill จริงๆเหรอ
It was a double kill.
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
มันได้คลิปมาทั้งเวฟเลย
<chuckles>
โอ้โหเป็นกูที่ตาย
Middle tower, we will miss. Largely ignored, badly protected. Goodbye, middle tower.
ไก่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  ไก่ไก่
But hey, this is why we keep score.
ไก่
It's supposed to sting.
ไก่เฟิร์น ไก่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 
Their courier's dead. Go get some payback. I'm glad they're dead. I don't care how that sounds. Your middle tower might need a little attention.
ไอ้เหี้ยนะ ทำไม่ทัน
I don't like your odds here. Good stuff. Your middle tower's a sad pile of rock. Oh, you just need to
สุดมาสุดมาหนีเพื่อนหนีหนีหนี
มาจริงเปล่า
ด้านซ้ายอ่ะเจ๊
<laughs>
Steel and strength.
บอกเฉยๆ
หายหมดแมปเลยอะน่ากลัวมาก
ใส่หมวกก่อน
แต่กูรู้ว่ามันจะโผล่ตรงไหน
พี่ต๊อบสตันว่าว ผมเห็นพี่ต๊อบสตันก่อนโดนบ่ายมาบิงไม่ได้
นี่คือย้ำจัง ถ้าไม่อยู่ใน Discord กูก็จะบอกอยู่นะว่า ไม่ลุย
หมายถึงเขาหรือพี่
Kill spree.
What's the opposite of regicide?
Need your top tower? I'm only asking because it's being destroyed.
Good work down there. Also, just so you know, I have focus on
เกมมันสนุกขนาดนั้นเลยเหรอวะคิวกันโฉะฉะโฉะฉะยังไม่ถึง30 นาทีด้วยนะ
Centaur Centaur no comment
เออ
ใช่ใช่
เก่งเลยว่ะพอไม่มี Centaur
เอ้ย
เอาอันตีไปแล้วด้วย เอา AM โดน AM โดน
มันกิน AM กลับไป
ลิงกด BKB ไปแล้ว
แล้วลิงไล่กู โอ้โห ท็อปฝีมือมึงเล่นอย่างนี้
That's a double kill.
อยู่แถวนี้ไม่ใช่ อ๋อ
I do not believe my eyes. My eyes are liars. Get out of my
ลิงเสียเอจิต
ไปเก็บ Aegis มาสัก3ลูกนะ
Great, their bottom tower's all busted up.
ไอโคสแลบ <laughs> ผู้ไหนวะโดนกิม
Middle tower is insured. The thing is standing on its last. Don't look now, but Radiant's bottom tower is getting obliterated. It's kind of funny. You can tell Dire's middle tower is in trouble from the way it's being destroyed.
ไม่
Bottom tower is in its brick shit.
ไม่
ผมไม่รู้จะช่วยไงแล้ว
ไม่
มานาหมด
Your middle tower might need a little attention.
ไอ้ลิงเช่นเนี่ยนะไอ้
Kill spree! That was a Radiant structures look stronger than before. Top tower. Bottom barracks demolished. A lot of dead trees. Good stuff. Ha! The bottom barracks is a smoking pile of gravel.
มันขอ item recommendation
บอกโซลาเคสอันแรกไม่ต้องขอคนอื่นแล้ว
Radiant's middle tower is gone. Lives on.
My steel thirsts. It can't be fought.
That's a double kill.
God
Dominating.
สวนดิสวนดิเอ็มอยู่ไหนวะ
ตายแล้วพี่
เงินเยอะมาก ทำไงดี ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ดีวะซื้อเลยดีวะคาถาพระเหรอ
ไปบริจาคไป จากให้เด็กยากไร้ไป
เอ็กโคสเลย
โอ้เริ่ม
Good stuff.
ไอจอแตกนะมาแล้วเนี่ย
A couple more things.
เย้ และโลกของเราก็สงบสุขด้วย AM ที่ออกโซล่าอันแรก
ของทำมันเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นโซล่าเพื่อที่จะขึ้นอะไรไว้
นี่มึงเกิดมามึงก็ไม่รู้อ่ะ